สวัสดีทุกท่านค่ะ ในนามของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเสวนาพิเศษเรื่อง มือใหม่ใส่ใจลงทุน ตอนการวางแผนทางการเงิน ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณนิวัฒน์ กาญจนภูมินทร์ กรรมการผู้จัดการสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย ขึ้นกล่าวเปิดงานและชี้แจงรายละเอียดค่ะ
ครับ กราบเรียนท่านวิทยากรนะครับ แล้วก็ ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาใน วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่วันนี้เนี่ยทางสมาคมได้ จัดการสัมมนานะครับ ในรูปแบบอย่างนี้เนี่ยครั้งนี้ก็นับเป็นครั้งที่2ในช่วงของปีนี้นะครับ วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือเราต้องการที่จะ สร้างนะครับ นักลงทุนที่มีความรู้นะครับ ความเข้าใจเพราะว่าตลาดทุนเนี่ยจะพัฒนาได้เนี่ยก็ต้องอาศัย นักลงทุนที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็อาศัยการลงทุนจาก ประชาชนด้วยส่วนหนึ่ง แต่การลงทุนนั้นๆเนี่ยจะเกิดประโยชน์แล้วก็เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดก็ต้อง เป็นการลงทุนบนพื้นฐานของการมีความรู้ความเข้าใจนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเรา back to the basic ครับเรา back to the basic นิดนึงนะครับ จากเดิมที่เราเคยจัดการเสวนาที่จะเน้นในเรื่องของ ความรู้ของนักลงทุนที่อยากจะให้เป็น ผู้มีความรู้ในการลงทุนที่สามารถจะลงทุนได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่วันนี้เองเนี่ยเราคิดว่าเราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจว่าแล้วถ้ามือใหม่เนี่ยจะต้องใส่ใจลงทุนเนี่ยจะเลือกลงทุนอย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการ ที่จะวางแผนการเงินนะครับ เพราะการลงทุนคงไม่ใช่มีแค่ตราสารหนี้เท่านั้นนะครับ แต่คงมีหลักทรัพย์หลากหลาย รวมถึงแม้กระทั่งการที่จะไม่ลงทุนเองก็ตามนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยากจะพูดถึงว่าเวลาที่เรามีเงินมีทรัพย์สินแล้วเนี่ยเราจะบริหารหรือเราจะจัดการเงินหรือทรัพย์สินเราให้มันทำงานแทนเราได้อย่างไรนะครับ ก็ ผมก็ถือโอกาสนี้นะครับ ที่จะขอ เปิดการเสวนาในครั้งนี้ แล้วก็อยากจะเรียนว่า วันนี้ก็เราก็คงยังได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจาก ทางท่านวิทยากร ผู้ทรงเกียรติของเรานะครับหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์นะครับ ซึ่งท่านเองก็ต้องบอกว่าท่านได้ให้การสนับสนุนโครงการนี้มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เป็นการสนับสนุนที่ผมคิดว่าคงจะมีต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ในโอกาสนี้ผมคิดว่าเราคงจะเริ่มการ สัมมนาเลย แล้วก็ขอเรียนเชิญหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์นะครับ ขึ้น บรรยายเลยนะครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณนิวัฒน์นะคะ สำหรับช่วงแรกนี้ค่ะจะเป็นการบรรยายพิเศษ หัวข้อเรื่องทางเลือกในการลงทุน และการจัดสรรพอร์ตลงทุน ซึ่งทุกท่านสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้นะคะ ที่ www.thaibma.or.th หรือ www.thaibond.com ค่ะ สำหรับวิทยากรที่จะมาบรรยายในวันนี้ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน ที่มีประสบการณ์ในการบริหารเงินทุนจากบริษัทข้ามชาติ และกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกว่า 20 ปีค่ะ ปัจจุบันท่านเป็นนักวิชาการอิสระที่ได้เผยแพร่ความรู้ให้แก่ประชาชนอย่างหลากหลาย ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ จอเอาลงด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เกือบเต็มนะฮะเกือบเต็ม ถ้าใครนั่งหน้านี่ ฟังจบไปแล้วจะรวยกว่านะฮะถ้านั่งหลังนี่จะรวยช้ากว่า เพราะได้ยินไม่ครบและเห็นไม่ชัดด้วยนะครับ ถ้านั่งข้างหน้านี่ก็จะดีมาก ก็ขอถ้ามีโอกาสนะครับมานั่งข้างหน้าด้วยกัน เพราะว่าผมมีภาพสวยๆเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้วยสายตาอย่างคนรุ่นผมเนี่ยต้องนั่งหน้านะฮะ <laughs> นั่งหลังนี่ก็อาจจะไม่เห็น ขอจอลงมานิดนึงได้ไหมครับ จะได้ เริ่มบรรยาย จอใหญ่นี่มีไหมฮะ ไม่มี มีใช่ไหมครับ มีใช่ไหมครับ มาแล้วนะฮะ ผมไปเลยแล้วกัน ก็ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเริ่มรวยกันเนี่ย ผมว่าทุกคนคงฝันนะฮะ ว่าในที่สุดแล้วเราจะมีบ้าน ที่ ดีขึ้น มี หลังเกษียณนะ มีการท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีเงินใช้จ่ายได้อย่างสบายๆหลังเกษียณ แต่การที่จะไปฝันแล้วมันเป็นไปได้จริง มันก็ต้องมีเงินถูกไหมครับ เริ่มจากการมีเงิน การที่จะเริ่มมีเงินได้เนี่ย มันก็ต้องเริ่มออม แต่ออมยังไงแล้วจะไปสู่เป้าหมายความสำเร็จได้เนี่ย มันมีวิธีการ มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ทีนี้ผมอยากตั้งคำถามนิดนึงนะครับช่วยเอาแสงไฟ ที่ส่องจอออกนิดนึงนะครับเงินเนี่ยครับอยู่ในกระเป๋าเราเป็นสินทรัพย์ประเภทไหนครับ เป็นไงครับเมื่อวันที่1กันยาเป็นไงฮะ ขึ้นทางด่วนต้องจ่ายมากขึ้นถูกไหมครับซื้อก๋วยเตี๋ยวแพงขึ้นไหมฮะพี่แพงขึ้นนะฮะ30เป็น35นะฮะธรรมดาถ้าพิเศษ40เป็น50นะครับ นั่นคือการด้อยค่าของเงิน นั่นคือด้อยค่าเลยนะตื่นมาปุ๊บจนเลย ในเชิงเปรียบเทียบนะเงินอาจจะมีเท่าเดิมแหละเงินในกระเป๋าสมมุติมี 5,000 บาทเหมือนเดิมก็จริงแต่มันซื้อของได้น้อยลงนั่นคือการด้อยค่าของเงิน และการด้อยค่านี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ ทุกนาทีที่เดินหน้าไป เงินด้อยค่าทุกนาทีนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เดินออกจากห้องปุ๊บเงินในกระเป๋าด้อยค่าลงทันทีเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีการ แก้ไขนะครับแก้ไข ทีนี้ ต้องบอกว่าไอ้การด้อยค่านี่แหละก็คือเขาเรียกว่าเงินเฟ้อเงินเฟ้อจะซื้ออะไรก็ต้องใช้เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับสมัยผม เด็กๆเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็5 บาท5 บาท สมัยคุณนิวัฒน์นี่ก็อาจจะ2 บาท <laughs> นะฮะสมัยพี่เท่าไหร่ครับก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเท่าไหร่ครับ บาทหนึ่งนะฮะพี่ถ้าสมัยพี่ล่ะครับ เท่าไหร่นะฮะ2 บาทเอารุ่นเดียวกับคุณนิวัฒน์นะ <laughs> รุ่นเดียวกับคุณนิวัฒน์ก็ต้องบอกว่าจะเห็นได้ว่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเนี่ยบางคนก็ซื้อบาทหนึ่งถ้ายายผมซื้ออาจจะ10 ตังค์อะไรเงี้ยนะ วันนี้มัน35วันนี้มัน40เห็นไหมครับว่าเงินนะมันด้อยค่าลงทุกวัน แต่เราเนี่ยเราไม่รู้สึกตัวไงว่ามันทุกวันแต่จริงๆแล้วมันทุกวันทุกวินาทีที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเงินซื้อของได้น้อยลงทีนี้ผมทำให้ดูตัวเลขนิดนึงเงินเฟ้อคือขโมยที่มองไม่เห็นตัวเราเงินไปใส่ตู้เซฟนะครับ10 ล้านสมมุติเราเงินใส่ตู้เซฟ10 ล้านและมีเงินเฟ้อ 5% ทุกปีนะสมมุตินะ เงินจะมีมูลค่าเหลือแค่6 ล้านเท่านั้นเองตัวเลขอ่ะ10 ล้านตัวเลขอ่ะ10 ล้านแต่ผ่านไป10 ปีอ่ะซื้อของเนี่ยได้มูลค่าแค่6 ล้าน มันด้อยลงทุกวันทุกวันทุกวันมันเข้าไปขโมยในตู้เซฟเราได้ด้วยดังนั้นใครก็ตามที่เอาเงินเก็บไว้ในตู้เซฟที่บ้านไม่ใช่วิธีการที่เหมาะสมเคยเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ไหมครับ เปิดบ้านไปปุ๊บโอ้โหเงินเต็มตู้เซฟเลยนะฮะ แล้วก็มีคนเอาไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเก็บเงินไว้ที่บ้านเก็บไว้แต่พอใช้นะเอาจำนวนที่พอใช้แต่ว่าเงินเป็นหลายๆร้อยล้านหรือพันล้านก็ตามเนี่ยมันไม่ควรเก็บที่บ้านเพราะมันด้อยค่านะครับต่อให้ไม่มีใครหยิบไปก็ตามเงินก็จะด้อยค่าทุกวัน ทุกวันนะฮะ ทีนี้มันมีความเข้าใจผิด เรื่องทรัพย์สินความเข้าใจผิดเรื่องทรัพย์สินนะฮะ ก็ต้องบอกว่าผมให้ดูภาพนี้นะ ดูนะครับ ประเภทของทรัพย์สินนะ เงินสด รถยนต์ โทรศัพท์มือถือ นะครับ ทองคำ ตั๋วเงินคลัง พันธบัตร หุ้นนะครับ สองฝั่งนี้ต่างกันยังไง ช่วยบอกผมหน่อย ด้านทั้งหมดนี้รบกวนนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันมีแสงสปอตไลท์เนี่ยมาที่นี่ ผมว่าลดสปอตไลท์ลงจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ถ้าผมถามว่าข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยมันต่างกันไงครับ ต่างกันยังไงครับ มันเป็นทรัพย์สินเหมือนกันนะ ทางบัญชีนี่มันเป็นทรัพย์สินเหมือนกัน มันก็คือเรียกทรัพย์สินนี่แหละ แต่ซ้ายกับขวาต่างกันยังไง ถ้าใครตอบได้เนี่ย ผมว่ารวยแน่นอน ต้องตอบให้ได้นะครับ ตอบให้ได้จะรวยแน่นอนนะครับ ไม่มีใครตอบได้เลยเหรอ ผมมีรางวัลแจกนะ ยังไงครับพี่ ด้านซ้ายทำไมนะฮะ มูลค่ามันจะลดลงไปเรื่อยๆ และด้านนู้นล่ะฮะ แน่ใจเหรอฮะ หุ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนมันตกนะฮะพี่ ทองคำมันก็ตกนะฮะ มันเป็นไงฮะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ตอบถูกแล้วนะครับ ก็คือผมเฉลยนะ ด้านนี้มันด้อยค่าลงทุกวัน อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเพิ่มค่า แต่คำว่าเพิ่มค่าของผมไม่ได้เพิ่มทุกวันนะ หุ้นบางทีบางวันมันตกแต่ระยะยาว ถ้าหุ้นที่ดีมันจะไปกับเศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองฝั่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ขอเชิญรางวัลหน่อยครับ คุณพี่ที่ผ้าพันคอสีชมพูนะฮะ รางวัลเป็นอะไรนะฮะ เช็คของขวัญ <laughs> ไม่ใช่ นะครับ ของที่เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปต่อนะครับ ผมให้ดูภาพนี้ดีๆ นี่คือลักษณะอาการของสินทรัพย์เพิ่มค่า แต่ระยะเวลานี่ต้องเป็นแบบ 10 ปีนะ 10 ปีนะ ยาวๆ ยาวๆปุ๊บจะเป็นรูปนี้เลย เดี๋ยวผมเอาของจริงให้ดู แต่ให้ดูทางทฤษฎีก่อน ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะ บางคนอาจจะไม่จริงมั้ง ซื้อทองคำเมื่อปีที่แล้วยังขาดทุนอยู่เลยนะ 26,000 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวดู 10 ปีว่ามันเป็นไงนะครับ ทีนี้สินทรัพย์ด้อยค่าเป็นอย่างนี้ครับ ท่านจำโทรศัพท์รุ่นนี้ได้ไหม รุ่นกระดูกหมา รุ่นนี้เท่าไหร่ครับ วันที่ออกมาใครทราบมั่ง เป็นแสนนะ เป็นแสน 200,000 นะ วันนี้ขายพี่1,000เอาไหมครับพี่ ไม่เอานะฮะ ใช้ได้อย่างเดียวตำน้ำพริก เพราะมันใหญ่ดีนะฮะ ด้อยค่าจริงไหมครับ ด้อยค่าจริง นี่โทรศัพท์พวกนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยเวลาบรรยายให้ลูกน้องฟังที่บริษัทแต่ก่อนนี้ ผมก็บอกว่าขอให้ทุกคนควักมือถือออกมา ควักมาปุ๊บ เด็กๆที่เงินเดือนน้อยๆเนี่ยครับ จะควักมาเป็น iPhone ฮะ แต่ผู้บริหารอย่างเราก็จะควักออกมาเป็นไอ้รุ่น 3,000 5,000 บาทเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ยิ่งอายุน้อยเท่าไหร่ โทรศัพท์เขาจะยิ่งไฮโซมากขึ้น ไฮโซมากขึ้นซึ่งจริงๆหลักคิดเนี่ยมันตอบสนองความต้องการของเราเนาะเพราะว่าคนสมัยใหม่ชอบแสดงบุคลิกภาพด้วยเฟอร์นิเจอร์ถูกไหมครับแต่คิดในแง่การบริหารการเงินเนี่ยมันไม่ถูกเพราะว่าเราเงินเดือนน้อยอ่ะแล้วไปใช้สินทรัพย์ด้อยค่าเยอะๆเนี่ย มันก็จะมูลค่าลดลงนะผมยกตัวอย่างรถคันนี้ เห็นไหมครับ BM Series 7 ผมเป็นผู้บริหารแกรมมี่เมื่อปีก่อนนั้น ผมเป็น COO นะประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการก็มีหน้าที่ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกัน รถคันนี้เป็นรถของ CEO ตอนซื้อมาเกือบ7ล้าน ผ่านไป6ปี ผ่านไป6ปีเหลือเท่าไหร่ครับให้เต็นท์มาตีราคาถ่ายสิพี่วิ่งไป 60,000 เองนะ ผ่านไป6ปีรถซีรีส์7มูลค่าเกือบ7ล้านเหลือเท่าไหร่ครับถ่าย เท่าไหร่นะ1.5 ล้านเกือบถูกนะครับพี่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้พี่บอก4ล้าน4ล้านไม่ได้ครับพี่เต็นท์ไม่ซื้อทุกคนบอกแพงไปหมดเลย เต็นท์มาตีราคาที่1,300,000 กว่าบาท ลดค่าไหมครับ ควรซื้อไหมฮะพี่ ถ้าซื้อใช้เองอะไม่ควรนะถ้าบริษัทซื้อให้ก็โอเค ลดมูลค่าเกือบ7ล้านภายใน6ปีเหลือแค่1.3 ล้าน ถามว่าน่าซื้อไหมครับของแบบนี้ ซื้อต่อ1.3 ล้านถูกต้อง <laughs> คือให้เต็นท์มาตีราคาไป1.3 ล้านแต่มีคนประมูลไป1.7 ล้าน แต่มันก็ลดลงอยู่ดีนะของตั้ง 6-7 ล้านน่ะเป็นเราเสียดายใจเสียดายตังค์มากเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสินทรัพย์ต้องบอกว่ารถอย่างเงี้ยไม่ได้ผิดนะครับการซื้อไม่ได้ผิดอยู่ที่ฐานะของเราถ้าเรารวยเป็นพันล้านซื้อไปเลย นะครับแต่ถ้าเกิดมีสัก10ล้านผมว่าจะไปซื้อเลยเล่นหุ้นเถอะไหมหรือลงกองทุนรวมหรือลงตราสารหนี้ดีกว่าไหมครับถ้ามีสัก10ล้านนะจริงๆก็ซื้อรถคันนี้ได้แต่อย่าไปซื้อเลยก็ต้องบอกว่าการใช้ทรัพย์สินด้อยค่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่ขอให้มันเป็นไปตามฐานะของเราแล้วเราเงินส่วนใหญ่ไปลงทุนจะดีกว่านะครับ ต่อมาจริงๆแล้วทรัพย์สินมันยังมีอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินพิเศษ พิเศษเห็นไหมครับพิเศษยังไงคงบอกได้นะ บางอย่างเก็บไปก็ด้อยค่าไปเลยแต่บางอย่างยิ่งเก็บค่ายิ่งเพิ่ม นะครับเหมือนจะด้อยค่าในช่วงแรกนะแต่ในที่สุดแล้วก็มูลค่าก็มีเพิ่มขึ้นนะครับอย่างบ้านผมเนี่ยผมก็ไม่เคยค้นหรอกว่ามีพระแค่ไหนแต่ว่าหลังจากคุณแม่ไม่อยู่แล้วไปสัก20ปีฮะไปเปิด โอ้โหพระเครื่องเต็มเลยฮะของคุณแม่เยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นสินทรัพย์เพิ่มค่าแต่ส่วนใหญ่สินทรัพย์พิเศษแต่ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ขายกันนะครับเพราะมีคุณค่าทางใจ ผมไปต่อนะครับ ทีนี้ทางเลือกในการลงทุนในปัจจุบันเอาแบบคร่าวๆมันก็จะมีเงินฝากผมเชื่อว่าทุกคนเคยฝากเงินนะครับมีตราสารหนี้มีตราสารทุนทรัพย์สินทางเลือกทรัพย์สินทางเลือกก็เช่นทองคำหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับ ทีนี้ผมจะพูดเรื่องตราสารหนี้ก่อนละกันตราสารหนี้กับเงินฝากผมเปรียบเทียบนะครับ การฝากเงินเนี่ยเราจะเงินไปฝากธนาคารถูกไหมครับได้ดอกเบี้ยประมาณ 2% ธนาคารก็ไปปล่อยกู้ที่ 8% ดูตรงนี้ดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับการฝากเงินการลงทุนในหุ้นกู้หรือพันธบัตร การลงทุนในหุ้นกู้หรือพันธบัตรเนี่ยมันเหมือนกับการที่ผู้ลงทุนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เองเลยคือไปปล่อยกู้ตรงๆกับผู้กู้จะเห็นได้ว่าผู้ลงทุนได้ดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับผู้กู้ก็จ่ายดอกเบี้ยน้อยลงแต่อย่างไรก็ดีภาพนี้มันมีความแตกต่างเรื่องความเสี่ยงสักหน่อยนะครับอันนี้เนี่ยการฝากเงินความเสี่ยงก็คือดูที่ธนาคารว่าธนาคารมั่นคงแค่ไหนนะครับและธนาคารก็ไปรับความเสี่ยงของผู้กู้อีกทีหนึ่งแต่อันนี้ผู้ลงทุนเนี่ยนะครับรับความเสี่ยงของผู้กู้เลย ดังนั้นอันนี้ก็จะมีความสำคัญขึ้นมานิดหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเป็นผู้กู้เป็นรัฐบาลเขาก็เรียกพันธบัตรรัฐบาลนะครับความเสี่ยงก็ต่ำหรือก็ยังไงคืนเงินต้นแน่นอนแต่ถ้าเป็นหุ้นกู้ก็ต้องดูความสามารถของบริษัทในการจ่ายเงินนะครับจะเห็นได้ว่าดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นแต่ความเสี่ยงต่างกัน นะครับเดี๋ยวเราลงลึกไปอีกนิดหนึ่ง ทีนี้ตราสารหนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นสัญญา เหมือนระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้นี่แหละนะครับก็จะมีการกำหนดอายุมีอัตราดอกเบี้ยมีวันชำระเงินที่ชัดเจนแน่นอนนะครับถ้าตราสารภาครัฐ คือรัฐบาลหรือรัฐวิสาหกิจออกเนี่ยเขาเรียกพันธบัตร แต่ถ้าเอกชนออกเขาเรียกหุ้นกู้นะครับก็ต่างกันแค่นี้เลยแต่ว่าลักษณะโดยทั่วไปก็เหมือนกันคล้ายๆกันมีอายุมีอัตราดอกเบี้ยมีวันชำระเงินเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ผมให้ดูลักษณะพันธบัตรสมัยโบราณ เดี๋ยวนี้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะเราไม่ค่อยเห็นใบเป็นกระดาษอันนี้สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะพิมพ์กันสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้คือตัวพันธบัตรข้างนี้ไม่ใช่นะฮะพันธบัตรอยู่นี่ข้างนี้คืออะไรครับใครตอบผมได้ข้างนี้คืออะไรยกมือจะได้แจกรางวัลคืออะไรครับ ถูกต้องคูปองคืออะไรครับ คือ เป็นงวดคูปองคืออะไรคืออะไร ดอกเบี้ยถูกต้องเชิญรางวัลหน่อยครับน้อง ที่เป็นนักศึกษานะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยการจะจ่ายไปรับดอกเบี้ยเขานะ มันต้องเอาคูปองตัวนี้ไปรับดอกเบี้ยเพราะสมัยก่อนไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรมาบันทึกนะใครถือใบนี้มันก็จะมีเบอร์แล้วก็เอาคูปองตัวนี้ไปรับดอกเบี้ยดังนั้นดอกเบี้ยหุ้นกู้ดอกเบี้ยพันธบัตรบางทีเขาเรียกคูปอง เพราะเรียกเหมือนสมัยโบราณเนี่ยครับตัวคูปองก็จะมีอยู่อย่างนี้จริงๆนะครับทีนี้ผมมีคำถามอีกแล้วนะแฟนพันธุ์แท้การลงทุน ประเทศแรกที่ออกพันธบัตร คือประเทศอะไรขอยกมือนะฮะขอยกมือนะฮะจะได้เชิญรางวัลถูกนะครับ ทางนู้นนะฮะทางนู้นนะฮะทางมุมนู้นเลยฮะ ว่าเลยครับพี่ ฝรั่งเศสใช่ไหมครับฝรั่งเศสยังไม่ใช่ครับแต่เดี๋ยวผมจะให้รางวัลนะฮะน้องคนนั้นนะครับ พี่คนนั้นนะฮะฝรั่งเศสยังไม่ใช่แต่ผมต้องให้เพราะมีความเกี่ยวข้อง อะไรครับประเทศอะไรครับ บราซิลยังไม่ใช่ฮะยังไม่พี่ว่าไงครับ อังกฤษถูกต้องครับอังกฤษครับเชิญรางวัลเลยครับขอเชิญรางวัล พี่ที่ตอบอังกฤษนะครับแล้วก็ พี่ที่ตอบฝรั่งเศสผมต้องให้เพราะว่ามีความเกี่ยวข้อง
ผมมาออกบูธ
เพราะอย่างนี้ครับเพราะฝรั่งเศสเป็นคนที่ทำให้อังกฤษต้องออกพันธบัตรครับ
รายการ
ไปดูภาพนะครับอังกฤษนะครับ1693 300 ปีมาแล้วอ่ะ300 ปีนี่สมัยใครสมัยเมืองไทยสมัยใครครับ300 ปี พระมหากษัตริย์องค์ไหน พระนารายณ์นานไหมนานมากอ่ะถ้าไม่เชื่อผมไปดูภาพนี้ ภาพนี้เป็นภาพราชทูตสยาม เดินทางไปฝรั่งเศสเห็นไหมครับนี่เอาเครื่อง บรรณาการไปถวายนะ พระเจ้าหลุยที่14นะครับรับเครื่องบรรณาการจากราชทูตไทย1686นะครับเพียง7ปีก่อนที่กองเรือฝรั่งเศสโจมตีกองเรือสินค้าอังกฤษฮอลันดา อังกฤษสูญเสียทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ต้องบอกก่อนเลยสมัยก่อนเนี่ยแต่ละประเทศเขาไม่กู้เงินกันนะเขาเก็บภาษีแล้วมาใช้ใช้ใช้แต่ปรากฏว่าอังกฤษเกิดปัญหาอย่างนี้ครับผมให้ดูเลยนะเนี่ยครับเกิดสงครามนี้ขึ้น นะครับอังกฤษเป็นเรือสินค้าหมดเลยเกือบหมดมีเรือรบ16ลำเรือสินค้า200ลำโดนยึดและจมหมดเลยเกลี้ยงเลยครับอังกฤษหมดเนื้อหมดตัวเลยนะเพราะฝรั่งเศสเนี่ยเอาเรือรบออกมา รบกับอังกฤษตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอังกฤษก็เลยไม่มีสตางค์ก็เลยต้องออกพันธบัตรเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อกู้เงินประชาชนนี่แหละใครรวยๆก็ต้องเอาเงินมาให้รัฐบาลอังกฤษกู้เพื่อทำสงครามกับฝรั่งเศสต่อไปจะเห็นได้ว่าพันธบัตรเนี่ยเป็นสิ่งที่เก่าแก่มากๆนะตั้งแต่สมัยพระนารายณ์นู่นแน่นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูของประเทศสยามกันบ้าง นี่คือพันธบัตรของรัฐบาล สยามรัฐบาลไทยนี่แหละนะครับข้างนี้เป็นคูปองเห็นไหมฮะเป็นคูปองนะฮะ ก็สวยเหมือนของคนอื่นเขานะ ถามว่าจริงๆผมควรจะถามนะออกเมื่อไหร่ <laughs> ออกไปเมื่อโอ้โห100 ปีแล้วอ่ะ สมัยรัชกาลที่5นะครับสมัยรัชกาลที่5ถามว่าออกเพื่ออะไร คำถามว่าไงครับทางนู้นเลยครับ เอาไปเลยครับรางวัลครับ ถูกต้องครับสร้างทางรถไฟ คือเมื่อกี้เห็นบราซิลนะบราซิลเขาก็ถ้าสร้างทางรถไฟ รถไฟเป็นของแพงนะครับเป็นของแพงต้องใช้เงินเยอะ ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลสยามยุคนั้นก็ไปออกพันธบัตรกู้ออกที่ไหนรู้ไหมครับ อังกฤษกับฝรั่งเศส นะครับเพื่อกู้เงินมาสร้างทางรถไฟนั่นเอง เนี่ยครับ นี่ของสมัยใหม่เคยเห็นไหมฮะใครเคยลงทุนบ้างครับพันธบัตรช่วยชาติเคยลงนะพี่ไม่สวยเลยนะหน้าตาไม่เหมือนสมัยก่อนนี่สมัยก่อนเขาสวยกว่าตั้งเยอะ รู้ไหมครับใบนี้ถ้าใครยังมีมูลค่ามหาศาลแล้วเป็นสินทรัพย์พิเศษไปเรียบร้อยแล้วครับมีการประมูลกันนะครับใบหนึ่งแพงหลายตังค์ทีเดียวแต่ใบนี้ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่นะฮะอันนี้ของรุ่นใหม่นะฮะตอนวิกฤตเศรษฐกิจเราก็มีการออกใบนี้มากัน ทีนี้ไปดูต่อ นอกจากพันธบัตรรัฐบาลแล้วเนี่ย พันธบัตรเป็นสิ่งที่เหมือนกับอายุยาวๆนะแต่อายุที่สั้นๆไม่ถึงปีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าตั๋วเงินคลัง ตั๋วเงินคลังจะไม่มีดอกเบี้ยในตัวแต่เวลาซื้อเนี่ยจะซื้อเป็นส่วนลดเช่น100บาทซื้อ97บาท แล้วพอครบอายุปุ๊บก็ได้100เต็มอันนี้เขาเรียกว่าตั๋วเงินคลังนะครับจริงๆพวกเราเนี่ยอาจจะ ไม่เคยซื้อกันเนาะจริงๆซื้อได้นะครับแต่ว่าพี่ต้องซื้อสัก10ล้าน สัก10ล้านนะจริงๆแล้วดีมันเหมือนกับปล่อยกู้ตรงกับรัฐบาลเลยไม่มีวันชักดาบนะฮะไม่มีวันชักดาบก็ถือว่าปลอดภัยสำหรับคนมีเงินเยอะผมก็แนะนำนะ ไปต่อนะครับทีนี้การลงทุน ตราสารหนี้เนี่ยมันเป็นทางเลือกที่มันเหมาะ กับทั้งมืออาชีพและมือและรายย่อยนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างดีกว่าเงินฝากเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเปลี่ยนมือได้ เปลี่ยนมือได้นะครับความเสี่ยงก็ไม่มากถ้าเราลงในพันธบัตรรัฐบาลทุกอย่างมีการกำหนดไว้แน่นอนไม่ว่าอัตราดอกเบี้ยหรืออายุหรืออะไรก็ตามนะครับ ไปดูเลยนะครับอันนี้ภาพเมื่อวันที่ประมาณวันที่3กันยานะครับผมให้ดู2ปีก่อนนะ นี่คืออัตราดอกเบี้ย5ธนาคารใหญ่ 2.5 2.6 เนาะ 2.5 2. ท่านดูพันธบัตรรัฐบาลสิครับ 3.02 อะไรดีกว่ากันครับ พันธบัตรถูกไหมครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเครดิตของรัฐบาลก็ดีกว่าธนาคารพาณิชย์นะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเอ๊ะอันนี้ก็ได้เพิ่มตั้ง 0.4 เชียวนะไม่น้อยเลยไม่น้อยเลยนะครับทีนี้มาดูช่วงต่อมาก็คือช่วง1ปี1ปีก็ประมาณ 2.2 2.3 มี 2.8 บ้างแต่ต้องมีวงเงินพอสมควรยังไงก็ตามตรงนี้ก็ถือว่าดีกว่าหลายธนาคารนะครับ 2.57 เนี่ยดีกว่าหลายธนาคาร แล้วก็ อัตราความเสี่ยงก็ต่ำกว่า ต่อมา 6 เดือนนะครับ 6 เดือนก็ดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่อยู่ประมาณ 2% นะครับ นี่ก็ 2.5 3 เดือนก็ 1 กว่าถึง 2 กว่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็ 2.5 ส่วนออมทรัพย์ก็ต่ำมากนะครับ 0.75 นะฮะ อย่าเอาเงินไปใส่เยอะนะครับ อันนี้ก็คือแต่ตรงเนี้ยเขาไม่มีแบบออมทรัพย์ แต่ว่าเขามี 1 เดือน 1 เดือนเนี้ย 2.48 แต่อย่าลืมนะครับ พวกตั๋วเงินคลังพวกนี้ขายได้ทุกวัน ขายได้ทุกวันมีคนซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีเงินมากๆ ผมก็แนะนำนะครับ แต่ใครมีไม่ถึง 10 ล้านไม่ต้องห่วงลงผ่านกองทุนรวมก็แล้วกันนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ทีนี้ ลงทุนพันธบัตรอายุ 1 ปี ผลตอบแทน 3% เมื่อครบปีจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ สมมุติจ่ายดอกเบี้ยครั้งเดียวนะ จะได้ไม่ต้องคำนวณกันเยอะ จ่ายดอกเบี้ยครั้งเดียวนะครับ ถามว่าดอกเบี้ยจะเป็นไงครับ จะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ครับ ยกมือนะครับ ยกมือหน่อยครับ ไม่ต้องคิดลึก จะคิดลึกทำไม เท่าไหร่ครับพี่เสื้อ 3% นะฮะ ถูกต้องฮะ ถูกต้องครับ พี่เสื้อดำนะฮะ ง่ายมากเลยฮะ คือลงพันธบัตรอายุ 1 ปี อัตราผลตอบแทน 3% เมื่อครบปีก็ต้องได้ 3% การที่พี่ตอบได้ 3% ด้วยความมั่นใจหมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไร มันแน่นอนถูกไหม แสดงว่าความเสี่ยงมันต่ำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องความเสี่ยง แต่แทนที่จะพูดเป็นสถิติให้อะไรมันยาก ลองพูดดูว่าอะไรที่เราตอบได้แน่นอนถึงผลตอบแทนแสดงความเสี่ยงน้อย อะไรที่เราตอบผลตอบแทนมันไม่ได้นะ แสดงว่ามันมีความเสี่ยง เพราะความเสี่ยงนั้นคือความ ผันผวนของผลตอบแทนนะครับ ทีนี้ความเสี่ยงหลักในการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยมีอยู่กัน 3 อัน อันหนึ่งก็คือเรื่องเครดิตนะครับ อันหนึ่งเครดิตก็คือจะชักดาบไหมเนี่ย นี่คือเรื่องเครดิตนะครับ พันธบัตรรัฐบาลก็ไม่ชักดาบ ดังนั้นความเสี่ยงตัวเครดิตเนี่ยของรัฐบาลไม่มี แต่ของเอกชนอาจจะมีนะครับ ต่อมาความเสี่ยงเรื่องอัตราดอกเบี้ย ความหมายก็คือว่าสมมุติว่าเราซื้อไปแล้วดอกเบี้ยขึ้น ซื้อพันธบัตร 3% นะ ดอกเบี้ยขึ้นเป็น 5% อย่างเงี้ยเราก็ได้น้อยกว่าตลาด อันนี้ก็มีความเสี่ยง แต่ในมุมกลับ สมมุติเราซื้อที่ 3% แต่ดอกเบี้ยตลาดมันลดลงเหลือ 1% เรากำไร เพราะฉะนั้นความเสี่ยงเนี่ยให้ทั้งบวกให้ทั้งลบนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องสภาพคล่อง สภาพคล่องเนี่ยก็ของพันธบัตรเนี่ยสภาพคล่องจะน้อยกว่า อย่างที่ผมบอกต้องซื้อเยอะๆนะครับ ถึงจะซื้อง่ายขายคล่อง ดังนั้นเนี่ยบางทีมันจะมีเรื่องสภาพคล่องที่เราจะต้องนึกถึงว่าถ้าอยากจะถือพันธบัตรควรจะมองว่าถือได้ครบ เพราะถือไม่ครบปุ๊บก็ต้องไปลุ้นว่าพันธบัตรเรากับตลาดเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเป็นไง ถ้าพันธบัตรเราดอกเบี้ยสูงกว่าตลาดขายคล่องแน่นอนได้กำไรด้วย แต่ถ้าพันธบัตรเราให้ดอกเบี้ยน้อยกว่าตลาด จะขาดทุนนะครับต้องบอกไว้ก่อนถ้าถือไม่ครบ นะครับทีนี้มันมีเรื่องอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือของพันธบัตร ลำดับที่ลงทุนนะครับเรียกว่าลงทุนได้เนี่ยก็จะมี A หลายๆตัวนะครับ A 3ตัว A 2ตัว A 1 1ตัวแล้วก็ B 3ตัว นะครับ ทีนี้มันมีกลุ่มหนึ่ง เขาเรียกว่า non investment grade non investment grade เนี่ยมันไม่ได้ห้ามลงทุนนะแต่มันไม่เหมาะกับรายย่อย มันไม่เหมาะกับรายย่อยมันเป็นไว้เก็งกำไรอะครับนะครับ ในปีวิกฤตเศรษฐกิจ ต้มยำกุ้งนะ พันธบัตรรัฐบาลไทยมันอยู่ตรงนี้ครับ B 2ตัวผมมาซื้อนะครับผมเป็นผู้จัดการกองทุนนะผมซื้อไปเยอะเพราะผมรู้ว่ารัฐบาลไทยไม่ชักดาบ ได้ดอกเบี้ยเกือบ 20% 20% เยอะนะฮะแต่ว่าวันนั้นใครจะกล้าซื้อเนาะวันนั้นทุกฝรั่งเนี่ยทิ้งขายทิ้งหมดเลยขายทิ้งจนเราได้ผลตอบแทน20ได้เหมือนหุ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เล่นได้แต่ขอให้เป็นมืออาชีพวิเคราะห์เป็น นะครับแล้วผมก็ซื้อ พวกตั๋วเงินของธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพที่ไปออกในต่างประเทศก็ได้ผลตอบแทน20กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับณวันนั้นนะณวันนั้น นะครับแต่อย่างไรก็ดีก็ขอให้เป็นมืออาชีพก็แล้วกันเพราะว่าตรงนี้ต้องวิเคราะห์เยอะเพราะคำว่า D-Dog คือชักดาบครับ <laughs> ชักดาบนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรายย่อยผมก็แนะนำว่าลงตราสารหนี้ในกลุ่มข้างบนจะปลอดภัยที่สุดนะครับข้างล่างเนี่ยให้มืออาชีพเขาเล่น